ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกๆปีขึ้นชื่อว่าเป็นวันปล่อยผีกันใช่ไหมครับ หลายๆคนก็อาจจะมีกิจกรรมตามบ้านเพื่อนบ้านแฟนตามสถานบันเทิงก็จะมีโปรโมชั่นมากมายถ้าคุณแต่งเป็นผี ส่วนผู้หญิงนั้นก็ใช้กล้องสดกันไปครับ หยอกครับหยอก กิจกรรมในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกๆปีหลายๆประเทศทั่วโลกต่างพากันแต่งเป็นผีเพียบเลยครับ และอาจจะต้องมีการแกะสลักฟักทองเจาะฟักทองให้มีรูปร่างหน้าตาแปลกๆแต่คุณจะรู้หรือไม่ครับว่าประวัติในวันฮาโลวีนมีที่มาและความสำคัญยังไงกับบ้านเราครับ บอกเลยว่าไม่ครับ ความหมายในวันฮาโลวีนของศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกคำว่าฮาโลวีนนะครับเป็นคำภาษาอังกฤษที่ผิดเพี้ยนมาจาก All Hallow Eve ซึ่งแปลว่าวันก่อนวันสมโภชของนักบุญทั้งหลาย ก่อนที่จะคิดค้นวิธีการตัดต่อคำหรือย่อคำให้สั้นลงเป็นฮาโลวีนครับ ส่วนความเป็นมาของวันฮาโลวีนนั้นครับจะตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกๆปี ซึ่งเชื่อกันว่ามีที่มาจากวันฉลองปีใหม่ของชาวเซลต์ครับในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่เรียกกันว่าแซมเฮนครับซึ่งเป็นชื่อของเทพเจ้าแห่งความตายนั่นเอง ทั้งนี้ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของชาวเซลต์ซึ่งเป็นคนชนพื้นเมืองเผ่าหนึ่งของประเทศไอร์แลนด์ถือว่าเป็นวันสิ้นสุดของฤดูร้อนครับต่อมาคือวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเป็นวันขึ้นปีใหม่ และแน่นอนครับว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกๆปีนี่เองที่ชาวเซลต์เชื่อกันว่าเป็นวันที่มิติคนตายและคนเป็นจะถูกเชื่อมโยงเข้าหากันก่อนที่วิญญาณของผู้เสียชีวิตในปีที่ผ่านๆมานะครับจะพากันออกอาละวาดเข้าสิงคนเป็นเพื่อที่จะได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เป็นที่ทราบกันดีครับว่าคนที่กลัวผีมักจะขี้ขึ้นหัวไม่กล้าออกจากบ้านมืดๆค่ำๆเพราะกลัวผีนั่นเองดังนั้นคนก็เลยเดือดร้อนเป็นอย่างมากครับเขาต้องหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะไม่ให้วิญญาณคนตายนะครับเข้าสิงตัวเองก่อนที่ชาวเซลต์จะพากันปิดไฟทุกดวงภายในบ้านเพื่อให้อากาศหนาวเย็นนั่นเองและไม่เป็นที่ประสงค์สำหรับผีร้ายครับเพราะว่ามันหนาว และยังพยายามแต่งกายให้แปลกประหลาดจากชาวบ้านด้วยการปลอมตัวเป็นผีซะเองก่อนที่จะพากันส่งเสียงดังๆออกจากบ้านนะครับเพื่อให้ผีตัวจริงเนี่ยแหละครับพากันกลัวคนท้ายที่สุดแล้วนั้นวิญญาณชั่วร้ายนกออกก็ได้หายออกไปจากบ้านครับเพราะกลัวคน นอกจากนี้นะครับในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมก็ยังเป็นคืนเฉลิมฉลองของการสิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยวอาจจะมีการเอาสัตว์และพืชผลทางการเกษตรนะครับมาบูชายันให้กับเหล่าบรรดาภูตผีปีศาจแดก หลังจากนั้นไฟทุกๆดวงภายในงานก็จะถูกดับลงเพื่อให้ผีเข้ามากินของเซ่นไหว้นั่นเอง และเมื่อหลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมแล้วเหล่าชาวเซลส์จะพากันจุดไฟขึ้นมาใหม่ด้วยไฟศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านและในบางตำนานเล่ากันขนาดที่ว่ามีการเผาคนเป็นนะครับสำหรับคนที่คิดว่าโดนผีสิงคล้ายๆกับหมอปลานั่นแหละครับทุบหลังเข้าให้โคตรจุกเลย และการกระทำเช่นนี้ก็เพื่อที่จะให้ผีเกรงกลัวมนุษย์ครับและไม่กล้าเข้ามายุ่มย่ามอีกเด็ดขาดแต่มันก็เป็นเพียงแค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนคริสตกาลเท่านั้นครับที่มีความเชื่อเรื่องผีกันเท่านั้นแหละ ต่อมาในศตวรรษแรกของคริสตกาลนะครับชาวโรมันก็รับประเพณีวันฮาโลวีนมาจากชาวเซลต์ก่อนที่เขาจะตัดเอาส่วนเรื่องของการเผาทั้งเป็นนี่แหละครับทิ้งไปและเปลี่ยนมาเป็นการเผาหุ่นไล่กาแทนซึ่งนับว่าไม่มีการสูญเสียแน่นอนครับสำหรับชาวโรมัน ในสมัยต่อมาชาวโรมันคาทอลิกก็จำเป็นต้องกำจัดพิธีกรรมเฉลิมฉลองนี้นะครับของกลุ่มชนนอกศาสนาคริสต์เหล่านี้ ต่อมาพระสันตะปาปาเกรกอรีที่สี่จึงได้กำหนดให้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นวันเฉลิมฉลอง All Saints Day หรือวัน All Hallows Day นะครับสำหรับชาวคริสต์เพื่อระลึกถึงนักบุญและผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว ส่วนการเฉลิมฉลองในคืนวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมหรือวัน Hallow Eve นะครับก็ยังมีเหมือนเดิมก่อนที่ชื่อเรียกจะผิดเพี้ยนไปตามกาลเวลานะครับเป็นฮาโลวีน จนกาลเวลาพัดผ่านไปเรื่อยๆนะครับจากความเชื่อเรื่องผีสิงคนก็ถึงจุดเสื่อมถอยลงตามลำดับฮาโลวีนจึงกลายมาเป็นเพียงแค่พิธีการแต่งตัวผีแม่มดสัตว์ประหลาดหรือสปันบ๊อบนะครับก็แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์คน และเริ่มเดิมทีนะครับเทศกาลวันฮาโลวีนถูกจัดขึ้นในประเทศอังกฤษไอร์แลนด์สกอตแลนด์และประเทศข้างเคียงเท่านั้นแต่เมื่อชาวไอริชและชาวสกอตแลนด์นะครับพากันอพยพไปตั้งหลักแหล่งในประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เขาก็ได้เอาประเพณีดังกล่าวนะครับติดตัวไปด้วยซึ่งปรากฏว่าเมื่อชาวอเมริกันพบเห็นอย่างนี้นะครับต่างก็พากันชอบอกชอบใจกันใหญ่บางคนก็ยังงงๆเหมือนกันครับว่าอีหยังวะ เขาจึงได้พากันปฏิบัติตามกันมาอย่างจริงๆจังๆในทุกๆปีจนถึงปัจจุบันนี้ครับและตั้งแต่ช่วงกลางคริสตศตวรรษที่สิบเก้าเป็นต้นมานะครับก็ได้กลายมาเป็นเทศกาลประจำชาติจนถึงทุกวันนี้เลยครับ เป็นที่รู้จักกันดีครับว่าเทศกาลวันฮาโลวีนในสหรัฐอเมริกาเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากแต่ในประเทศไอร์แลนด์อังกฤษแคนาดาออสเตรียและทวีปยุโรปส่วนใหญ่นะครับก็จัดวันฮาโลวีนเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นแต่ในสหรัฐอเมริกานะครับเด็กๆก็จะแต่งกายเป็นภูตผีปีศาจพากันชักชวนเพื่อนฝูงออกไปเฉลิมฉลองหรือที่เรียกกันว่า Trick or Treat ครับมันก็คือการเดินดุ่มๆไปตามบ้านคนนี่แหละครับเพื่อไปขอขนมส่วนเคล็ดลับอีกอย่างสำหรับวันฮาโลวีนนะครับนอกจากจะเดินดุ่มๆไปที่บ้านคนแล้วนั้นมันก็ยังมีการเอาแอปเปิลกับเหรียญชนิดหกเพนนีนะครับใส่อ่างน้ำถ้าหากใครก็ตามนะครับสามารถแยกแยะของสองสิ่งนี้ออกจากกันได้ด้วยการใช้ปากคาบเหรียญขึ้นมาและการใช้ส้อมจิ้มแอปเปิลให้ติดเพียงครั้งเดียวคนคนนั้นก็จะถือว่าโชคดีไปตลอดทั้งปี เรากลับมาเที่ยวเรื่องของ Trick or Treat กันต่อดีกว่านะครับสำหรับประเพณีดังกล่าวนะครับเริ่มขึ้นในคริสตศตวรรษที่เก้าโดยชาวยุโรปซึ่งถือว่าเป็นวันที่สองพฤศจิกายนเป็นวันออโซนะครับพวกเขาจะพากันออกมาเดินร้องขอนะครับขนมสำหรับวิญญาณจากหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่งและยิ่งชาวบ้านให้ขนมเค้กมากเท่าไหร่นะครับวิญญาณของญาติผู้เสียชีวิตจะได้รับผลบุญมากขึ้นทำให้มีโอกาสได้ขึ้นสวรรค์มากขึ้นนั่นเองครับ ส่วนทางฝั่งอเมริกามันก็คือการละเล่นอย่างหนึ่งของเด็กๆนั่นแหละครับที่เหล่าบรรดาเด็กน้อยตามบ้านต่างๆพากันเฝ้ารอวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมเพื่อที่จะออกไปตามบ้านเรือนประชาชนนะครับแล้วก็ขอขนมกิน ดังนั้นชาวบ้านก็จะพากันตกแต่งด้วยโคมไฟฟักทอง ตุ๊กตาที่ทำมาจากหุ่นฟาง ที่เป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลประเพณีเก็บเกี่ยวนะครับในช่วงเดียวกันนั่นแหละ แต่ละบ้านจะพากันเตรียมขนมหวานที่ทำเป็นรูปเม็ดข้าวโพดสีขาวสีเหลืองสีเขียวก็แล้วแต่จะทำกันครับ หรือที่เรียกกันว่า corn candy และขนมอื่นๆไว้ต้อนรับเด็กๆนะครับ ถ้าไม่ขี้เกียจขับรถไปซื้อช็อกโกแลต เมื่อได้ขนมตามที่ต้องการแล้วนั้นเราไปดูเด็กๆตามบ้านกันเลยดีกว่านะครับ ในช่วงเวลาค่ำๆนะครับ เด็กๆละแวกบ้านก็พากันแต่งตัวเป็นภูตผีปีศาจพากันเดินมาเคาะประตูแต่ละบ้านแต่ละหลังนะครับ โดยพากันเน้นไปที่บ้านที่มีโคมไฟฟักทองประดับ เพราะมันมีความหมายที่ว่าบ้านนี้ต้อนรับเด็กๆนะจ๊ะทุกคน ถ้าเดินดุ่มๆไปที่บ้านไม่ต้อนรับคนนะครับ อาจจะโดนตบกลิ้งเข้าให้นั่นแหละ เมื่อเจ้าของบ้านเปิดประตูออกมาแล้วนั้นครับ เด็กๆจะถามว่า trick or treat เจ้าของบ้านมีสิทธิ์ตอบว่า treat นะครับ เคยอมแล้วจ้ะ เด็กๆเอาขนมไปกินเลย แบบว่าขี้เกียจเล่นด้วยอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเลือกตอบว่า trick นะครับ เพื่อทำการท้าทายภูตผีปีศาจ เด็กๆก็จะทำการแสดงความสามารถอะไรบางอย่าง ด้วยการแลบลิ้นปิ้นตาหลอกไปอย่างนั้นแหละครับ ไม่แน่ว่าบางทีอาจจะโดดต่อยเจ้าของบ้านเลยก็ได้ และเมื่อแสดงความสามารถแล้วก็จะได้รับรางวัลตอบแทนขนมยังไงล่ะครับ ในสมัยโบราณนั้นเชื่อกันว่าเด็กๆที่ไม่ได้ขนมนะครับ จะพากันแกล้งเจ้าของบ้าน ตัวอย่างเช่นเอาไข่ไก่ดิบๆนี่แหละครับ ใส่ในตู้จดหมายปาบ้านแม่งซะเลยครับ ดังนั้นเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวเจ้าของบ้านก็ต้องเอาขนมมาแลกนะครับ เพื่อไม่ให้เด็กผีแกล้งนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ เพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้อง